ปวดบ่าไหล่ลงหลังเนี่ยขึ้นมาตรงตรงเนี้ยแล้วมันมามาตรง เบ้าตาเนี่ยตรวจออกมาก็ว่าเป็นเส้นเลือดตีบในสมองจะปวดเมื่อยจะปวดตรงนี้ตลอดเวลาคิดว่าแง่ดีก่อนกินยาพาราไว้ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็ยังปวดเหมือนเดิมแต่ก็คิดว่าเป็นไมเกรนตรวจออกมาก็ว่าเป็นเส้นเลือดตีบในสมอง เหนื่อยง่ายเดินไปไม่ถึงสิบเก้านี่โอ้ยบอกเลยทำงานนี่บางครั้งลุกขึ้นนี่หน้ามืดตึ๊บไปเลยโอ้ยเรื่องหลับยากนี่ที่หนึ่งเลยเห็นผลิตภัณฑ์เบต้าออยล์ที่เขาออกในโทรศัพท์อ่ะอุ้ยขนาดเขานอนติดเตียงเขายังหายเลยกินได้เจ็ดเม็ดอ้าว เงียบกริบเลย ดีใจมากเลยอ่ะอุ้ยดีใจจริงๆเลยนะตอนนั้นน่ะดีใจมากเลยอ้าวมันไม่กึงตาก็ไม่โปนไม่ไม่ไม่ธรรมดาจะปวดตาเหมือนความดันตาจะออกนะปวดมากฝั่งนี้ถ้ามันได้ปวดนะเฮ้ยอันนี้น่ะดีสมเขาว่าเลยเนี่ยกินเจ็ดเม็ดเองเนี่ยจะเคยหนักๆอ่ะพูดเลยกับเพื่อนเลยอุ้ยทีนี้ไม่กลัวแล้ว <laughs> ก็อยากฝากว่าซื้อกินเหอะ เพราะมันกินไปแล้วมันทำให้ร่างกายเราดีขึ้น มันมันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยจากที่เคยทรมานจนจนไม่อยากอยู่อ่ะมันมีกำลังใจขึ้นเยอะอยากมีชีวิตต่ออีกนานๆอยากทำงานอีกนานๆเลยอ่ะ